สวัสดี ท่านมีเกียรติทุกท่านค่ะ วันนี้ ที่จริงแล้ว คนต้องเป็นลูกหรือเป็นหลาน ที่จะมาอ่านคำอาลัย แต่วันนี้เป็นคุณแม่ แต่คุณแม่จะเข้มแข็งอ่านให้จบเพื่อลูกนะคะ ตั้มลูกรัก ตั้มลูกรัก ลูกรักของแม่ วันนี้ แม่คงไม่ได้พูดกับลูกเป็นวันสุดท้าย ที่ มีลูก อยู่ด้วย ลูกของแม่ลืมตา มาดูโลก เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม พ.ศ. 2528 แล้วลูกก็มาจาก แม่ไป ด้วยวัย 38 ปี 8 เดือน 28 วัน ซึ่ง แม่คิดว่า ยังน้อยไป แต่ความไม่แน่นอน ก็ ความคือความไม่แน่นอน แม่จะพยายามทำใจ ให้อยู่ ให้ได้อย่างเข้มแข็ง เพื่อ ลูกจะได้ ไม่ต้องห่วงแม่มาก นะ ลูกรักของแม่ ความที่ลูก ได้ทำได้ปฏิบัติในฐานะ ลูกของแม่และพ่อ และในฐานะหลานของตา และยายและอาม่า ในฐานะพี่น้องของพี่ป้าน้าอา และในฐานะพุทธศาสนา ชนที่ดี ทุกคนได้ประจักษ์ จากใจ ขอให้ความดี กุศลผลบุญทั้งหลาย จง บันดาลให้ลูกรักของแม่ ไปสู่สุคติภพที่ดี มีความสุข ในปราศจากไตรภพ ตลอดกาล นะลูกรักของแม่ รู้ทั้งรู้ ว่าลูกรักจากไปแล้ว แต่ดวงแก้ว ของแม่แก้ว เข้าไปหา หวังเพื่อให้ลูกรักได้กลับมา อยู่เป็นเพื่อนขวัญตาและขวัญใจ อนิจจาชีวิตที่ไม่เที่ยง ลูกของแม่ต้องจากไปไกลถึงไหน อยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าสุราลัย อยู่ภพภูมิที่ถูกใจ ของลูกอยาก อันบางที ที่ลูกรักหมั่นถักร้อย สะสมไว้เป็นห่วงสร้อยร้อยภูผา ที่เพื่อนเพื่อน พี่และน้องประจักษ์มาทุกคนพาสรรเสริญเจริญใจ รางวัลดีเด่นอันดับหนึ่งของลูกรัก ย่อมเป็นเครื่องชี้ประจักษ์ในความหมาย นำชื่อเสียงสู่บริษัทของประเทศไทย วงตระกูลเจริญชัยไปด้วยกัน โอ้ลูกจ๋าถึงเวลา ต้องจากแล้ว แม่สัญญาว่าจะอยู่อย่างแข็งขัน ไม่ต้องห่วงแม่นะกังวลสารพัน เสวยสุขอยู่บนสวรรค์นิรันดร แม่และพ่อรักลูกนะครับลูกชายของแม่ ขอบคุณแขกที่เกียรติ แม่คนนี้อยากจะพูดว่าลูกคนนี้เกิดมา ตั้งแต่ อายุ1 วันจนถึงอายุ38 ปีกับ8 เดือน ไม่เคยทำให้คุณแม่คนนี้เสียใจ ไม่เคยทำให้ตายายอาม่าพ่อเสียใจ ลูกของแม่ ลูกของแม่ แม่ขอให้ลูกไปพบภูมิที่ดี อยู่ที่ไหนที่มีสุขขอให้ลูกแม่จงเจอเกิดชาติหน้าเสียใจ ขอให้มาเป็นลูกแม่อีกนะ ขอบคุณนะลูกที่เกิดมาให้ชื่นชม38 ปี ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ